สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับเพจสาวแปงพาเซินเด้อค่ะ กับชื่อเฟซสุภาวดีเด้อค่ะ ตรงนี้จะเป็น แต่จะเล่นคลิปเดียวตรงสุภาวดีเด้อค่ะ ติดตามกันหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินจุค่ะ มากินจุ มื้อนี้ก็ได้เนื้อสดๆ มาค่ะ ได้เนื้อสดๆ มา ก่อนสิกินเฮาก็ดับคาวจักหน่อยค่ะ ค่ะ จวดๆ ค่ะ มื้อนี้จวดๆ จวดๆ เฮาก็ได้ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายค่ะ เป็นได้ 30 กีบค่ะ ได้ตับ ได้ตับแล้วก็ อันนี้ก็ 30 กีบ อันนี้ก็เนื้อสดๆ เด้อค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมากินจุกัน แซ่บๆ ค่ะ แซ่บๆ ผักเฮาก็มีหลายอย่างค่ะ ผักก็มีหมากไส้ หมากแตง มะเขือ โอ้ ผักเต็มถาดเลยมื้อนี้ คักๆๆ มื้อนี้คักค่ะ สิมากินจุเด้อค่ะ ตับสดๆ ตับสดๆ กินไปเลย